สวัสดีครับรีวิว Kawasaki Z300 นะครับคันนี้ ภายนอกรวมๆนะครับ ยางเหลือๆนะครับยางยังนิ่มนะครับ โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางหลังเหลือนะครับ ดอกยางยังนิ่มนะครับยางดอกลึกยางนิ่มนะครับ เอกสารครบโอนนะครับภาษี68นะครับคันนี้ พฤษภา68นะครับขี่ยาวๆนะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ เรือนไม้มันซีดนะครับ มองเห็นนะครับแต่มันซีดนะครับเปลี่ยนถ้าซื้อเปลี่ยนเองก็100 กว่าบาทนะครับซื้อฟิล์มหน้ามาใส่ใหม่นะครับ ไมล์วิ่งไปที่ 30,000 โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นิ่มเลยนะครับ ท่อเสียงไม่ดังมากนะครับดังนิดหน่อยนะครับกำลังดีนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวแต่งในตัวนะครับ ไฟติดครบนะครับ รถนิ่มๆพร้อมใช้งานนะครับ สีสันยังสวยนะครับมีรอยริ้วรอยทั่วไปตามการใช้งานนะครับ มีหน้าร้านนะครับจัดส่งได้นะครับติดต่อ 0851094650 นะครับหรือมาดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ หล่อๆเลยคันนี้ขอบคุณครับ